นี่คือคลิปที่รวบรวมวิธีกระชับต้นขาที่ละเอียดที่สุดในประเทศไทยแล้วครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผมมาในคลิปนี้ผมตามคำเรียกร้องของสาวๆนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของขนาดของต้นขานะครับที่มีขนาดที่ใหญ่นะครับผมคือมีการสะสมไขมันเนี่ยตรงบริเวณเนี้ยนะครับโดยเฉพาะยิ่งตัวของสะโพกแล้วก็ต้นขาเนี่ยเยอะมากเป็นพิเศษครับต้องบอกงี้ครับผมว่าการที่เรามีสรีระในรูปแบบนี้ครับผมเกิดขึ้นจาก1เลยนะครับคือกรรมพันธุ์ครับผม2คือเรื่องของฮอร์โมนครับการที่เรามีไขมันส่วนเกินสะสมตรงบริเวณเป็นส่วนล่างลงมาครับผมตรงสะโพกแล้วก็ตรงต้นขาของเราครับเป็นการที่ร่างกายมีระดับของเอสโตรเจนคือฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยเยอะมากเกินไปครับอาจจะมาจากการที่คุณกินแอลกอฮอล์เป็นประจำจากไลฟ์สไตล์จากกรรมพันธุ์หรือว่าจากอาหารที่คุณกินครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อมันเข้ามาได้มันก็สามารถออกไปได้เช่นกันซึ่งวันนี้โค้ชแมนจะมาอธิบายแบบละเอียดละเอียดเลยว่าวิธีการลดไขมันตรงบริเวณต้นขาของเราเนี่ยนะผมต้องทำอย่างไรบ้างครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าครับผมไป
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2 ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2 ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2 ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
เมื่อพูดถึงปัญหาของการที่เรามีไขมันที่ต้นขาเยอะเนี่ยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ว่าปัญหาหลักๆนะครับเกิดขึ้นจากระดับของฮอร์โมนเอสโตรเจนที่มันเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับผมซึ่งอาจจะมาจากการที่คุณกินแอลกอฮอล์มากเกินไปการที่คุณกินน้ำตาลมากเกินไปหรือว่าคุณอาจจะมีความเครียดสูงมากเกินไปครับทำให้คุณมีระดับของการที่มีการสะสมของตัวของเอสโตรเจนเนี่ยที่เพิ่มสูงขึ้นครับซึ่งเอสโตรเจนนะผมเป็นฮอร์โมนที่เก่งในเรื่องของการเก็บกักน้ำแล้วก็ตัวของไขมันส่วนเกินไว้ในร่างกายของเราโดยเฉพาะยิ่งเมื่อเรามีตัวของเอสโตรเจนเยอะนะผมมันจะทำให้ตัวของไขมันตรงบริเวณต้นขาของเราเนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้นนั่นเองครับดังนั้นวิธีการแก้ง่ายอย่างที่1เลยครับผมนั่นก็คือการลดการทานน้ำตาลลงครับการลดการทานน้ำตาลลงนะผมจะช่วยเรื่องของการกำจัดไขมันส่วนเกินออกการกำจัดน้ำส่วนเกินออกและที่สำคัญคือจะทำให้ระดับของเอสโตรเจนลดลงครับอย่างที่2ครับผมนั่นก็คือการที่เราทานอาหารประเภท zinc เข้าไปครับผมนะครับซึ่งอาหารเสริมประเภท zinc นะผมจะช่วยลดระดับของเอสโตรเจนลงได้และช่วยเพิ่มความสมดุลของฮอร์โมนเพศชายให้เพิ่มสูงขึ้นมาครับผมทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะกำจัดตัวของไขมันส่วนเกินตรงบริเวณต้นขาของคุณออกไปได้เช่นกันครับผมครับแต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดว่าคุณทานอาหารเสริมประเภท zinc แล้วนะผมสิ่งที่คุณจะต้องทำเพิ่มเติมขึ้นมาคือการออกกำลังกายนั่นเองครับซึ่งการออกกำลังกายนะผมจะมี2มิติหลักๆครับ1คือการฝึกใช้แรงต้านเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อของคุณครับผมทำให้คุณเนี่ยมีระบบของการเผาผลาญ พื้นฐานที่ดีขึ้นครับ อย่างที่ 2 คือการฝึก cardio นั่นเองครับผม การฝึก cardio นะครับจะช่วยกำจัดไขมันส่วนเกินให้กับคุณได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าเกิดว่าคุณฝึกมันได้สม่ำเสมอมากพอครับ ดังนั้นการฝึก cardio เนี่ยแน่นอนว่ามันจะเป็นตัวช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะลดไขมันส่วนเกินได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะกระชับตัวของกล้ามเนื้อต้นขาแล้วทำให้ตัวของต้นขาของคุณเนี่ยมันมีความเรียวมากขึ้นครับผม การฝึก cardio ประเภทเดินชันนะครับ โดยใช้ลู่วิ่งครับจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะฝึกตัวของกล้ามเนื้อขาแล้วทำให้ตัวของต้นขาคุณเนี่ยมีความกระชับได้ครับ ซึ่งการฝึกก็ไม่ยากเย็นเลยครับผมนะเพียงแค่คุณนะครับมาที่ตัวของลู่วิ่งนะครับผมโดยปกติเนี่ยเวลาที่เราฝึก cardio ใช่ไหมครับเราก็จะเดินแบบปกติไปใช่ไหมครับเดินสวยๆจริงๆเนี่ยการเดินเป็นเรื่องที่ดีครับผมเดินนะครับวันละ 19,000นะครับ8,000 ถึง 19,000เนี่ยนะครับจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการกำจัดไขมันส่วนเกินให้กับคุณทำให้ปอดและหัวใจของคุณแข็งแรงขึ้นและทำให้สุขภาพของคุณดีขึ้นนั่นคือเรื่องที่ดีครับผมแต่ถ้าเกิดวันนี้เราพูดถึงเรื่องของสรีระพูดถึงเรื่องของความสวยงามครับการเดินเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องใส่ความเครียดและแรงต้านประมาณหนึ่งเข้าไปในตัวของต้นขาของเราครับ เพียงแค่เราปรับความชันขึ้นไปครับ อาจจะปรับขึ้นที่ 3% หรือ 6% ก่อนก็ได้ครับ แต่ว่าเวลาที่เราเดินครับผมนะครับจะต้องไปในรูปแบบของ long stride คือก้าวยาวนะครับเพื่อตัวของกล้ามเนื้อต้นขาของเรานะผมมันได้ทำงานนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าเราเดินแบบเนี้ยตึ๊ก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 แบบเนี้ยนะครับถามว่ามันโอเคไหมกับการเผาแคลอรี่มันได้ครับผมนะครับแต่ว่าเราต้องการให้ตัวของกล้ามเนื้อต้นขาของเรา มันทำงานและมีความกระชับเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับดังนั้นการใช้กล้ามเนื้อต้นขาครับมีความสำคัญอย่างมากครับดังนั้นคุณจำเป็นจะต้องก้าวให้สวยงามและยาวมากพอครับนะครับแต่ไม่ใช่ยาวแบบวืดอย่างนี้ไม่ใช่นะครับคือไปแบบสวยๆนะครับผมนี่ประเด็นก็คือถ้าเกิดว่าคุณคุ้นเคยกับความชันสมมติคุณปรับความชันที่ 3% แล้วรู้สึกว่ามันง่ายเกินไปครับเราต้องการให้แรงต้านมันเพิ่มสูงขึ้นกับตัวของต้นขาของเราใช่ไหมครับเราก็แค่ปรับความชันขึ้นมาเป็น 4% 5% หรือ 6% ครับค่อยๆปรับขึ้นไปครับยิ่งคุณปรับมันชันมากขึ้นเท่าไหร่ครับผมตัวของต้นขาของคุณก็จะยิ่งทำงานมากขึ้นเท่านั้นครับดังนั้นการเดินชันถือเป็นการ cardio ที่มีประโยชน์อย่างมากและช่วยให้คุณมีต้นขาที่กระชับขึ้นได้จริงๆครับผมนอกเหนือจากเรื่องของการลดไขมันแล้วต้นขาของคุณก็ยังสวยงามด้วยครับเดี๋ยวไปดูว่าอุปกรณ์ตัวที่ 2 ที่ผมแนะนำสำหรับการฝึก cardio เพื่อการลดต้นขาคืออะไรครับผมไปเดี๋ยวตอนนี้ขอเดินก่อนนะและมาในอุปกรณ์ที่ 2สำหรับการฝึก cardio ที่ช่วยให้ต้นขาของเรามีความกระชับครับนั่นคือตัวของจักรยานนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ upright bike หรือว่า recumbent bike ครับคือได้หมดครับผมนะครับจะมีวิธีการหลักๆ 2 อย่างด้วยกันนะสำหรับการที่ทำให้ตัวของต้นขาของเรากระชับณขณะที่เราฝึก cardio ด้วยการใช้จักรยานครับหนึ่งคือการฝึกแบบมาตรฐานครับคือการปั่นแบบไปเรื่อยๆคือจริงๆอ่ะปกติอ่ะสำหรับคนที่ปั่นจักรยานครับมักจะเลือก effort level นะครับผมก็คือความหน่วงความหนักบนตัวของเครื่องเนี่ยนะครับคือ effort level นะคืออะไรรู้ป่ะคือแบบเวลาปั่นแล้วแบบมันจะแบบหนืดอย่างเงี้ยอันเนี้ย คือตัวของ effort level คือความยากความหน่วงของตัวของจักรยานครับ หลายคนปั่นแบบชิลสบายไปเรื่อยๆ ชั่วโมง 2 ชั่วโมง คือปั่นไปเถอะนะครับ ได้หมด แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เป้าหมายของคุณคือความกระชับของต้นขาครับ การใส่ความหน่วงเข้าไปครับผม effort level นะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใส่แรงต้านเข้าไปในตัวของกล้ามเนื้อของเราครับผมนะครับ ตัวของกล้ามเนื้อของเราจะมีความกระชับครับ ร่างกายของผู้หญิงต้องบอกก่อนว่า เวลาที่เราเจอกับแรงต้านครับ ตัวของขนาดของกล้ามเนื้อเนี่ยจะไม่ได้โตอะไรมากมายครับผมครับไม่เหมือนกับผู้ชายครับ แต่ผู้หญิงนะครับจะมีสิ่งที่เรียกว่า tight and tone ก็คือจะมีสภาวะที่มีความกระชับ แล้วก็ความแน่นตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยครับผมมากกว่าผู้ชายนั่นเองครับดังนั้นการใส่ความหน่วงเข้าไปให้มันหนืดหน่อยนะครับจะเป็นตัวช่วยให้คุณเนี่ยนะครับผมสามารถฝึกกล้ามเนื้อต้นขาของคุณให้ได้ดีมากขึ้นครับผมและที่สำคัญคือสิ่งที่คุณต้องการนะคือการที่มีต้นขาที่กระชับครับก็จะช่วยได้อย่างมากครับผมครับการฝึกก็อย่างที่บอกครับผมสัปดาห์หนึ่งไม่ควรต่ำกว่า 300 นาที ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะลดไขมันตรงบริเวณต้นขาของคุณจริงๆนั่นเองครับผมดังนั้นอย่าลืมนะปั่นจักรยานเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญครับทำได้นะครับแต่ทำให้มันถูกต้องด้วยแล้วกัน แต่อย่างที่2นะผมก็คือการฝึกแบบ HIIT นั่นเองครับ การฝึกแบบ HIIT นะครับผมก็คือการแบบฝึกเป็นรอบๆครับโดยที่เราสามารถฝึกได้2รูปแบบนะครับหนึ่งคือทำเป็นแบบ fartlek interval คือเราปั่นใช่ปะสมมติปั่น เร็วที่สุดเลย แบบนี้นะครับ เร็วสุดๆอาจจะอยู่ที่ประมาณ20วินาที30วินาทีนะครับและคุณพัก ด้วยการปั่นช้าๆนะครับรอให้ร่างกายฟื้นตัวก่อน Fartlek interval คือการที่เรา ฝึกแบบเป็นรอบๆตามอารมณ์เราตามความพร้อมของเราครับอาจจะพัก1นาทีนาทีครึ่ง2นาที3นาทีแล้วแต่คุณแต่ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมเมื่อไหร่ให้คุณกลับมาอัดใหม่ นะครับนี่คือ fartlek interval ครับผมแต่อีกอย่างหนึ่งที่มีความเข้มข้นสูงกว่าคือการฝึกเป็นรอบๆจริงๆครับผมคือเราฝึกแบบนี้นะครับสมมติปั่นอยู่ที่20วินาทีอัดไปปึ๊บ20วินาที พักในอัตราส่วน2ต่อ1คือพัก40วินาทีนะครับเพราะฉะนั้นใน1นาทีนะครับเราจะมีการฝึกอยู่ที่20วินาทีสำหรับการฝึกแบบความเข้มข้นสูงและจะมีการพักนะครับอีก40วินาทีครับผมอัดเร็ว20วิ และพัก40วินาที พอพักครบ40วินาทีปุ๊บไปต่อนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับผม8ถึง12รอบครับจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อต้นขาและเป็นการเผาไขมันที่สุดยอดจริงๆสำหรับการใช้อุปกรณ์จักรยานตัวนี้ครับผมดังนั้นฝากไว้เลยครับผมสำหรับการใช้จักรยานครับใช้ถูกต้องใช้เป็นแล้วต้นขาของคุณจะกระชับจริงๆครับเดี๋ยวไปดูว่าอุปกรณ์ชิ้นที่3คืออุปกรณ์อะไรกันครับผมไปดูกันและอุปกรณ์ชิ้นที่3ครับสำหรับการฝึก cardio ที่ผมเนี่ยนะ โคตรจะแนะนำเลยจริงๆครับแต่ว่ามันไม่ได้มีทุกยิมหรอกไอ้เครื่องนี้นะผมมันมีชื่อว่า Stairmaster ครับตัวของ Stairmaster ก็คือเครื่องเดินขึ้นบันไดนั่นเองครับผมไอ้เครื่องเดินขึ้นบันไดนี่นะผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องของต้นขาที่อาจจะแบบหนาตัวหรือว่ามีการสะสมของไขมันที่เยอะเนี่ยนะครับผมตัวนี้นะครับช่วยกระชับต้นขาได้เยอะมากๆจริงมันเผาไขมันได้แบบสุดๆจริงๆครับผมวิธีการนะครับก็ง่ายมากเลยเพียงแค่คุณนะครับ เดินขึ้นบันไดครับผมหลายๆคนครับก็คือกลัวเครื่องนี้มากผมบอกเลยว่าเบื้องต้นนะให้คุณเดินด้วยความเร็วแบบ สบายๆก่อนนะครับยังไม่ต้องรีบยังไม่ต้องไปที่เลเวลสูงแบบยังไม่ต้องเดินเร็วครับผมเพราะว่าแค่การเดินขึ้นบันไดลักษณะนี้นะครับก็ทำให้ตัวของต้นขานะครับทางด้านหน้าด้านหลังก้นนะครับผมน่องของเรารวมทั้งตัวของแกนกลางลำตัวของเราเนี่ยมันทำงานไปพร้อมๆกันครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้แบบการ burn ที่เพิ่มมากขึ้นครับผมอย่าจับ เดินขึ้นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ากลัวตกไม่เป็นไรจับได้เนาะนะครับผมเพราะยังไงขาคุณก็แสบอยู่ดีโอเคไหมครับ เดินให้ได้นานที่สุดเท่าที่คุณจะไปไหวครับผมในช่วงแรกนะครับคุณจะเดินได้ไม่เยอะหรอกอาจจะอยู่ที่ประมาณ10นาที15นาทีไม่เกินนั้นครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำไปสักพักหนึ่งคุณจะเริ่มมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นถ้าคุณมีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นคุณจะมีความทนทานเพิ่มมากขึ้นพอคุณมีความทนทานเพิ่มมากขึ้นคุณจะสามารถเผาแคลอรี่ได้มากขึ้นและคุณสามารถกระชับตัวของต้นขาของคุณได้ดีมากขึ้นในทุกๆ session ที่คุณขึ้นตัวของ Stairmaster นี่เองครับผมครับดังนั้นนี่คืออุปกรณ์ชิ้นที่3ที่ผมแนะนำสุดๆสำหรับการฝึกเพื่อการกระชับต้นขาของเรานั่นเองครับผมมาจากนั้นก็เดินกันไปแล้วนะครับผมเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ไปดูกันดีกว่าว่าการออกกำลังกายชุดต่อไปสำหรับการกระชับต้นขานะมีอะไรต่อบ้างนะครับผมไปดูกันและมาในการออกกำลังกายเพื่อการลดต้นขาของเรานะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้แรงต้านนะเมื่อสักครู่นี้คือผมอธิบายเกี่ยวเรื่องของ cardio ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะเข้าใจแล้วนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับการฝึกใช้แรงต้านถือว่าเป็นตัวช่วยหลักที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะมีระบบเผาผลาญที่เร็วขึ้นและสามารถกระชับต้นขาได้โดยตรงจากการฝึกตรงนี้ครับผมซึ่งที่บ้านก็สามารถทำได้นั่นเองครับผมท่าแรกที่ผมแนะนำครับคือนี่เลย basic เลยครับผมคือท่า body weight squat นะครับคือการที่เราใช้ body weight ครับผมนะครับจะเป็นการฝึกที่ทำให้เรานะครับผมเจอกับ load ที่มาจากตัวของน้ำหนักตัวของเราใช่ไหมครับเราก็จะ squat ลงไปฟึบ ฟึบนะครับโดยระบบการฝึกเพื่อการกระชับต้นขาครับผมนะครับจะเป็นการฝึกแบบ high rep เนาะคือการฝึกจำนวนครั้งเยอะครับอยู่ที่ 15 ถึง 20 ครั้งหรืออาจจะไปถึง 30 ครั้งต่อเซตก็ได้นะครับสำหรับการฝึกท่า body weight squat ครับผมนะครับสิ่งสำคัญของการฝึกนี้คือไม่ใช่ทำเร็วไม่ใช่ทำให้เร็วที่สุดแต่เป็นการรักษาจังหวะนะครับฟึบ ปึ๊บนะครับค่อยๆผ่อนนะผมเพื่อเป็นการ save ข้อเข่าของเรานะครับและให้ตัวของแรงต้านเนี่ยเข้าสู่ตัวของต้นขาของเราเนี่ยอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณทำเร็วเกินไปใช่ไหมครับมันจะไปลงที่เข่าคุณกลายเป็นว่าขาเนี่ยแทนที่จะเล็กลงกลายเป็นเจ็บเข่าซะอีกนะผมดังนั้นการฝึกท่า body weight squat นะครับผมคุณควรฝึกจำนวนอยู่ที่ 15 ถึง 20 แต่ถ้าเกิดใครไปถึงได้ 25 ถึง 30 ครั้ง ไปเลยนะครับแล้วพักสั้นๆนะครับผม 60 ถึง 90 วินาที และกลับมาทำใหม่เป็นจำนวน 3-5 เซตครับจะช่วยคุณเนี่ยรู้สึกถึงความกระชับของต้นขาณขณะนั้นเลยครับผมนี่คือท่าที่1ครับมาในท่าที่2ครับผมนะครับที่ที่บ้านก็สามารถทำได้และที่ยิมก็สามารถทำได้เช่นกันครับคือท่า Bulgarian Split Squat นั่นเองครับโดยที่เราอาจจะใช้ม้าเตี้ยๆ step หรือเป็นโซฟาของเราก็ได้ครับอะไรก็ได้นะครับที่เราสามารถที่จะเอาเท้าของเราเนี่ยนะครับ ปักไว้ด้านหลังนะครับ ที่ยิมเราสามารถใช้ตัวของ bench ได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดที่บ้านนะครับผมถ้าเกิดว่ามีตัวของบันไดเตี้ยๆเนี่ยอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้เช่นกันครับเราแค่ต้องการที่จะเพิ่มระยะในการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อต้นขาของเรา เพื่อให้แรงต้านมันถูกส่งไปที่ต้นขาของเราแบบเต็มๆโอเคไหมครับดังนั้นเราก็จะทำการยกขาขึ้นนะครับลักษณะนี้เนาะนะครับตัวที่จะออกแรงจริงๆคือต้นขาด้านหน้าของเราเนาะนะครับผมอกเชิดหลังตรงเกร็งหน้าท้องไว้ผ่อนลงในแนวดิ่งหายใจเข้านะครับเข่าจูบพื้นได้จูบเลยแต่ถ้าจูบไม่ได้ให้อยู่ใกล้พื้นมากที่สุดครับผมเสร็จแล้วยืนขึ้น อย่างมั่นคงผ่อนลงหายใจเข้า ขึ้นหายใจออก ผ่อนลงหายใจเข้า และขึ้นหายใจออก ท่านี้ครับผมครับอาศัย2สิ่งด้วยกันนะครับ1คือ strength 2คือ stability คือความมั่นคงครับการที่เรา เคลื่อนไหวด้วยขาเพียงข้างเดียวครับจะมีกล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อลายล้อมทำงานร่วมด้วยและมันเป็นท่าที่ค่อนข้างยากและเผาแคลอรี่ได้เยอะครับผมครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของต้นขาใหญ่ไอ้ท่านี้ผมบอกเลยว่าช่วยคุณรู้สึกถึงความกระชับของต้นขาของคุณได้จริงๆครับผมจำนวนครั้งที่ใช้นะครับคืออยู่ที่ 10 ถึง 12 หรือ 12 ถึง 15 แต่ถ้าเกิดใครไปได้ถึง 20 ครั้งไปถึงตรงนั้นเลยครับพักระหว่างเซตนะครับผมอยู่ที่ 60 90 หรือ 120 วินาทีครับผมนะครับแล้วแต่คุณเลยครับผมนะครับพอคุณฝึกครบจำนวนครั้งสมมติไปที่ 20 ครั้งแล้ว 18 19 20 เปลี่ยนฝั่งทันที และไปต่อครับ ชึบ ชึบ ครับอย่าทำเร็วเน้นแรงต้านไว้ผ่อนลงหายใจเข้าขึ้นมาอย่างเนียนๆหายใจออกนะครับผม คุณจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหขานี่นะเหมือนโดนไฟเผาเลยครับผมมันทรมานก็จริงมันแสบก็จริงแต่มันดีมากๆสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของต้นขาใหญ่นะครับผมอันนี้คือช่วยได้มากๆครับผมจำนวนเซตที่ใช้อยู่ที่ 3-4 เซตก็เพียงพอแล้วครับแต่ว่านี่เพียงแค่2ท่าเท่านั้นใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูว่าท่าที่3คือท่าอะไรครับผมไปดูกันและมาในท่าที่3ครับผมที่ผมแนะนำจริงๆเลยครับนั่นคือท่า single leg deadlift นั่นเองครับซึ่งท่านี้จะช่วยกระชับในส่วนของต้นขาด้านหลังแล้วก็ตัวของสะโพกแล้วก็ตัวของก้นของเราครับแต่อย่างไรก็ตามครับการฝึกด้วยขาเพียงข้างเดียวครับจะเป็นการใช้กล้ามเนื้อมัดละเอียดมัดเล็กมัดน้อยและกล้ามเนื้อมัดรายล้อมที่อยู่ตรงบริเวณต้นขาของเราทั้งหมดครับผมครับทำให้เรานะผมสามารถที่จะเผาแคลอรี่เผาไขมันและกระชับกล้ามเนื้อได้ดีมากๆครับซึ่งวิธีการฝึกไม่ยากเลยครับผมนะครับเพียงคุณอาจจะหาเบนช์หาม้าหาเสาหรืออะไรก็ได้ที่คุณสามารถจับได้นะครับผมนะครับจับไว้นะครับเสร็จแล้วใช้ดัมเบลหนึ่งข้างนะครับหรือถ้าเกิดที่บ้านไม่มีดัมเบลสามารถใช้ขวดน้ำหรือว่าหา ของที่มีน้ำหนักเล็กน้อยนะผมมาถือไว้ก่อนก็ได้ครับเพื่อฝึกท่านี้นั่นเองครับวิธีการคือเราจะเอามือจับตัวของเบนช์ไว้นะผมเพื่อความมั่นคงนะครับเสร็จแล้ว ผมจะถือดัมเบลด้วยมืออีกข้างหนึ่งใช่ไหมนะครับถ้าตัวของผมหันเข้าหาเสาหรือเบนช์ข้างไหนสมมติทางฝั่งเนี้ยของผมคือฝั่งซ้ายใช่ปะผมจะฝึกด้วยขาฝั่งซ้ายก่อนนะครับมือจับไว้นะครับเสร็จแล้วผมจะทำการยกขา ข้าง จะยกขาข้างที่ผมถือดัมเบลไปด้านหลังงอเข่าลงเล็กน้อยนะครับผมผ่อนลงหายใจเข้าลงจนกระทั่งตัวของ hamstring ของคุณรู้สึกว่ามันมีอาการตึงตัวและยืดแล้วนะครับผมพอถึงตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับตัวของดัมเบลเนี่ยเกือบถึงข้อเท้าแล้วให้ยืนขึ้นมานะครับผ่อนลงหายใจเข้าเกร็งหน้าท้องไว้อกเชิดหลังตรงครับขึ้นหายใจออก นะครับผ่อนลงหายใจเข้า นะครับแล้วขึ้นมาหายใจออก ลงหายใจเข้าอืดแล้วขึ้นหายใจออก นะครับสำหรับคนที่เพิ่งฝึกท่านี้นะผมนะครับมันจะเป็นท่าที่ค่อนข้างที่จะใช้ความ balance เยอะพอสมควรครับดังนั้นเริ่มจากการใช้น้ำหนักเบาๆก่อนนะครับจำนวนครั้งที่ใช้อยู่ที่ 10-15 ครั้งครับสมมติผมไปที่ 10 ครั้งใช่ไหมครับอึ๊บ8ดีขาไปด้านหลังนะผม อึ๊บขึ้น 9 และ 10นะครับเสร็จแล้วผมจะเปลี่ยนฝั่งทันทีนะครับมาอีกฝั่งหนึ่ง มือนะผมจับอีกฝั่งหนึ่งไว้เอาขาอีกข้างหนึ่งปักพื้นไว้นะครับผมเสร็จแล้วมืออีกข้างหนึ่งถือดัมเบล โน้มตัวลงนะครับหายใจเข้าขึ้นหายใจออก ลงหายใจเข้าครับ และขึ้นหายใจออก จังหวะที่ลงนะผมรักษา balance ไว้นะผมรักษาความมั่นคงไว้นะครับและขึ้นมา พอลงหายใจเข้านะครับขึ้นหายใจออก พยายามอย่าให้ดัมเบลอยู่ห่างจากตัวนะครับถ้าอยู่ห่างจากตัวปุ๊บนะครับผมคุณจะเสียสมาธิและอาจจะขมำหน้าได้นะครับดังนั้นคือให้คุณ เอาดัมเบลไว้ใกล้กับขาของคุณให้มากที่สุดนะครับจะเป็นลักษณะนี้ เป็นทรงนี้เลยครับ โอ้โห โดนเหมือนกันนะขนาดใช้น้ำหนักเบานะครับผม จำนวนครั้งอย่างที่ผมบอกครับผมอยู่ที่ 10-15 ครั้งครับพักระหว่างเซตอยู่ที่ 60 ถึง 120 วินาทีครับคือ 1-2 นาทีนั่นเองครับผมและกลับมาทำใหม่ 3-4 เซตครับจะช่วยกระชับต้นขาของคุณได้ดีมากๆเลยนี่3ท่าแล้วนะเดี๋ยวไปดูว่าท่าที่4คือท่าอะไรครับผมมาดูกันครับและมาในท่าที่4ครับผมท่าสุดท้ายครับคือท่า Sumo Pulsing Squat นั่นเองครับผมคือการที่เราฝึกท่า Sumo Squat อันนี้จะทำให้ตัวของแรงต้านเข้าไปที่ต้นขาด้านในของเราครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมนะครับตัวของต้นขาด้านนอกนะครับแล้วก็ตัวของก้นของเราก็จะทำงานร่วมด้วยอยู่ดีครับผมนะครับวิธีการคือเราจะยืนนะครับ ความกว้างเท้านะครับผมกว้างกว่าหัวไหล่2ฝ่าเท้าฟึบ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 แบบนี้นะครับชี้ปลายเท้าออก45องศานะครับผมเสร็จแล้วเราจะค่อยๆหย่อนก้นลงนะครับยิงเข่าออก45องศานะผ่อนลงจนลึกสุดครับ ลงหายใจเข้าขึ้นมาครึ่งเดียวหายใจออกปกติเนี่ย sumo squat เนี่ยเขาจะขึ้นมาตรงๆแบบนี้ใช่ปะนะครับทีนี้เราไม่ขึ้นสุดนะครับเราจะลงสุดใช่ปะแล้วขึ้นมาครึ่งเดียว ลงลึกขึ้นครึ่งเดียว ลงลึกขึ้นครึ่งเดียวนะครับผม เพื่อให้แรงต้านนะครับผมถูกแช่ไว้ตรงบริเวณต้นขาของเรานะครับการกระชับต้นขาครับเราจะต้องทำทุกส่วนทุกมุมครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของต้นขาด้านหน้าต้นขาด้านหลังและต้นขาด้านในก็ต้องกระตุ้นด้วยเช่นกันครับผมนะครับ แน่นอนเลยว่ามันจะเผาแคลอรี่แล้วก็เผาไขมันได้เยอะมากครับสร้างกล้ามเนื้อได้เยอะและที่สำคัญเลยคือคุณจะรู้สึกถึงความกระชับของต้นขาด้านในเหี้ยเอ้ยแสบ สำหรับมือใหม่ครับผมจำนวนครั้งที่ใช้คืออยู่ที่ประมาณ 12-15 ครั้งครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือเทพแล้วคุณเก่งแล้วใช่ไหมครับจำนวนครั้งอยู่ที่ 20 ไปจนถึง 30 ครั้งต่อเซตครับพักระหว่างเซตสั้นๆเพราะว่าเราต้องการที่กระชับตัวของกล้ามเนื้อใช่ไหมครับอยู่ที่ 60 ถึง 90 วินาทีแต่ถ้าเกิดใครไม่ไหวมาที่ 120 วินาทีได้และทำเป็นจำนวนทั้งหมด 3 ถึง 5 เซตครับก็จะเป็นการฝึกต้นขาด้านในที่มีคุณภาพแบบสุดๆจริงๆครับไม่เชื่อก็ลองทำกันดูที่บ้านดูได้ครับผมแค่ bodyweight แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า bodyweight มันง่ายไป ถือดัมเบลเลยนะครับกำไว้นะครับ ขากว้างหย่อนลง อันนี้แรงต้านยิ่งเข้ามาเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ โอ้โหให้ตายเถอะ และทั้งหมดนี้ครับผมนะครับก็คือคลิปที่บอกวิธีการลดต้นขาอย่างละเอียดที่สุดเท่าที่โค้ชปูแน่นจะทำให้ได้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึก cardio การฝึกใช้แรงต้านการใช้อาหารเสริมนะครับผมและที่สำคัญที่สุดเลยคืออะไรรู้ป่ะคือการควบคุมอาหารครับการที่เราทานอาหารในพลังงานที่น้อยกว่าที่ร่างกายใช้ออกไปครับจะทำให้คุณสามารถลดไขมันส่วนเกินได้ทั่วทั้งร่างกายครับถ้าเกิดว่าคุณสามารถลดลงมาได้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้แหละนะครับผมต่อให้ต้นขาของคุณมันมีขนาดแค่ไหนแต่มันก็ทนคุณไม่ได้หรอกเนื่องจากว่าคุณทั้งฝึกหนักทั้ง cardio เยอะและควบคุมอาหารเป็นอย่างดีนั่นเองครับผมนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากนะครับผมสำหรับวิธีการลดต้นขาสำหรับผู้หญิงที่ผมเชื่อว่าละเอียดที่สุดเท่าที่โค้ชคนหนึ่งจะทำให้ได้แล้วครับผมก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับอยู่ช่องโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับโอ้ยพูดจนคอแหบคอแห้งลองเอาไปทำดูนะ